ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนล้อรถกระบะคอกซิ่งมาเจเลตกันครับทุกคนนะพี่กิตก็มีนี่เลยหัวแรงนะทุกคนนะไปหาซื้อกันได้ประมาณ100 กว่าบาทนะน้องๆหนูๆหากจะทำเนี่ยก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะอาจจะอันตรายนิดนึงนะขั้นแรกเราจะถอดล้อเราก็ถอดกระบะออกก่อนถอดคอกซิ่งออกก่อนนะ นี่ บริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะเราก็นี่เอาหัวแรงมาจี้เลยทุกคนนะ นะถอดได้แล้วทุกคนนะเห็นไหม นี่นะพอมันร้อนเราก็ จะสามารถนี่ ดึงพลาสติกตรงนี้ออกมาได้นะครับบริเวณนี้นะก็จะมีล้อเดิม นี่เขามีโช้คอัพให้ด้วยนะบัวฟืบนี่ นะ เราก็เอาล้อเดิมออกครับ นะล้อเดิม นี่ล้อเดิมนะอ่ะพี่กิตมีล้อแบบนี้ทุกคนนี่นะล้อลาย6ก้านอาจจะเตี้ยๆหน่อยนะหาได้เท่านี้นะเดี๋ยวมาลองใส่กันดูครับทุกคนนะ ฟืบฟืบฟืบแล้วก็ใส่ตัว โช้คอัพกดเข้าไปนะทุกคนนะ ใส่โช้คอัพเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปประกอบกับตัวรถเลยนี่นะนี่ก็ไปประกอบกันเลยครับทุกคน เอาใส่กลับเข้าไปนะนี่นะ นี่นะก็ นี่บริเวณนี้นะเนี่ยเราก็เอากาวหยอดนะทุกคนนี่ครับเอากาวหยอดนะหรือใครจะเปลี่ยนล้อบ่อยก็เอากาวดินน้ำมันอุดไว้ก็ได้นะหรือจะเอากาวตาช้างหยอดเลยก็ได้นะ เสร็จแล้วก็จะได้ล้อซิ่งแบบนี้นะ <laughs> เอาใส่คอกซิ่งกลับเข้าไปนี่นะก็จะได้ประมาณนี้แม่ โคตรเท่โคตรเท่แจมแจม <laughs> ไปลองทำกันดูครับ นี่พี่กิตก็ลองเปลี่ยนล้อกระบะคอกซิ่งให้ดูนะใครสนใจก็ไปลองทำดูแต่ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนิดนึงนะคะน้องๆหนูๆไปทำนะอ่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ